สวัสดีครับ อันนี้เป็นช่องหลิวเต๋อกวงนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้ลง คลิปไปเกี่ยวกับเรื่องใบป.3 นะครับ ก็คือการขออาวุธปืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืน กระบอกแรกนะครับ หรือว่าคุณจะซื้อปืน มือสองจากเพื่อนหรือว่า ใครก็ตามนะครับ จะต้องมีใบป.3 นะครับ อย่างคลิปที่แล้วผมก็อธิบายไปอย่างละเอียดแล้วนะครับ แล้วตอนนี้มันก็มีใบป.3 แล้วเราก็จะต้องมีใบป.4 ด้วยนะครับ ใบป.4 คืออะไรนะครับ ใบป.4 ก็คือ เป็นใบที่ ครอบครองอาวุธปืน แบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ใบป.3 คือเป็นใบที่เรา นำใบนั้นไปซื้ออาวุธปืนนะครับ อันนี้เราจะมา อธิบาย การได้ใบป.4 นะครับ ใบป.3 ก็คือเราเอาใบนั้นไปซื้อที่ร้านปืน ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างจังหวัด หรือว่าร้านค้ากทมนะครับ ก็ต้องใช้ใบป.3 ทุกกรณีนะครับ หรือว่าใบ กรณีซื้อขายกันเอง หรือว่าปืนมือสองก็ต้องทำใบป.3 หมดเลยนะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องใบป.4 นะครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ หลังจากที่เราได้ไปซื้ออาวุธปืนที่ร้านแล้วนะครับ เราได้ชำระเงินไปแล้ว แล้วเราก็ได้เอาปืนกลับบ้านแล้วนะครับ ทางร้านเนี่ยเขาจะถ่ายเอกสารสำเนาใบป.3 เราให้มา1ใบนะครับ แล้วก็เป็นใบซื้อขายนะครับ พร้อมตัวอาวุธปืนนะครับ หรือว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็แล้วแต่นะครับ ที่เขาแถมนะครับ ก็เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมี รอจดหมายประมาณไม่เกิน1เดือนนะครับ จากทางร้านนะครับ คือทางร้านที่เราขอเอาใบป.3 เราเอาไว้2ใบครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมอธิบายฟังครับ ยึดไว้2ใบครับ ใบป.3 ที่เป็น2ชิ้นนะครับ ทางร้านเขาก็จะไปดำเนินเรื่อง ให้เรานะครับ เพื่อขึ้นใบป.4 ครับ อย่างผมซื้อที่กทม.เขาก็จะไปที่วังชัยยานะครับ หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะได้รับจดหมายมานะครับ จดหมายก็จะเป็นจดหมายประมาณนี้นะครับ เป็นใบ จาก วังชัยยานะครับ เขียนว่ากรมการปกครองนะครับ ก็ทางร้านเขาจะไปทำเรื่องให้เรานะครับ ขั้นตอนนี้เป็นเกี่ยวกับทางร้านนะครับ ใบนี้นะครับ ก็คือ เขาจะเขียนรายละเอียดมานะครับว่า เป็นสำเนา เป็นใบที่แบบ ให้เราใบเนี้ยไปยื่นที่อำเภอนะเพื่อออกใบป.4 นะครับ สิ่งที่นำมาด้วยที่เขาเขียนนะก็คือสิ่งที่นำมาด้วยคือ สำเนาใบคู่มือประจำปืนจำนวน1ฉบับ ตามที่ให้ได้อนุญาตกับนายอะไรซื้ออาวุธปืนจากร้านค้าอาวุธ ท้องที่กทม.ตามใบอนุญาตแบบป.3 ฉบับที่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ขอเรียนว่า ผู้ได้รับอนุญาตได้ซื้ออาวุธปืนชนิด กึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มม.ยี่ห้อหมายเลขประจำปืนหมายเลขทะเบียน ซึ่งกรมการปกครองได้ดำเนิน การ ออกใบคู่มือประจำปืนแล้ว รายละเอียดตามเอกสารที่ส่งมาพร้อมนี้ เพื่อให้การออกใบอนุญาตแบบป.4 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอให้อำเภอ แจ้งได้ รับอนุญาตนำอาวุธปืนมาตรวจ สอบเปรียบเทียบกับใบคู่มือประจำปืน ให้ถูกต้องอีกครั้ง ก่อนดำเนินการออกใบอนุญาต และขอให้บันทึกข้อมูลลงในฐานข้อมูลคอมพิวเตอร์ด้วย อันหนึ่ง หากตรวจสอบพบความผิดพลาดคลาดเคลื่อนที่อาจก่อ เกิดความเสียหายที่ให้อำเภอดำเนินตามอำนาจหน้าที่ และรายงาน กรมการปกครองทราบ อันนี้ก็คือเป็นที่ทางร้านเขาส่งใบมาให้ผมตามหลังนะครับ ก็คือเขาจะต้องไปให้ที่ วังชัยยานะครับ เซ็นนี่ก็คือในอำเภอนะครับในอำเภอที่ ทุ่งเขาหลวงรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์บริการประชาชน ก็คือใบนี้นะครับจะต้องเอาไปที่อำเภอ ขั้นตอนก็คือ นำ หลังจากได้ใบนี้นำใบนี้ แล้วก็ใบ ซื้อขายอาวุธปืนนะครับ แล้วก็ตัวปืนไปที่อำเภอนะครับไปอำเภอไปทำไมครับ เราจะต้องไปตรวจอาวุธปืนด้วยนะครับหลังจากเราซื้อมาแล้ว ว่าทะเบียนตรงกันไหม ยี่ห้อตรงกันไหม อย่างสมมติ เราซื้อลูกโม่มานะครับ เขาก็ไปถึงที่อำเภอนะครับ เขาก็จะต้องหาเลขทะเบียนมันที่ติดมากับตัวปืนนะครับ ส่วนมากลูกโม่ก็จะอยู่ตรงก้นนะครับ ตรงด้ามปืน ไปถึงนี่เขาก็จะเอา เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ยื่นอาวุธปืน ทางอำเภอก็จะมีพนักงานถอดปืนให้เราเลยนะครับ นี่เราก็จะมาดู ก็จะเป็นเลข serial number นะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าเป็นลูกโม่นี่จะเป็นอย่างนี้ ตรงด้ามนี้แทบทุกกระบอกเลยนะครับ จะเป็นตาสิงของกรมการปกครองนะครับ เขาก็จะเอา กระดาษคล้ายๆเทปกาวสองหน้านะครับ มาปิดนะครับ แล้วก็จะมาขูดขูดขูดคล้ายๆขูดเลขทะเบียนรถนะครับ ขูดเลขเราไปนะครับ แล้วก็จะไปติดกับกระดาษที่อำเภอนะครับ ว่าทะเบียนนี้ตรงกันไหมนะเขาจะเช็คยี่ห้อ ขนาดตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็ โอเคจบครับ แต่ถ้าเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติ ปืนกึ่งอัตโนมัตินี่ก็คือ ไม่ต้องถอดอะไรเลยนะครับ ก็คือจะมี เลขติดอยู่ตรงเฟรมปืนนะครับ แทบทุกกระบอกเลยนะครับ ถ้าจะเป็นก๊อกหรือว่ายี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ เขาจะตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยี่ห้อเขาก็จะ ติดไอ้กาวสองหน้านะครับเป็นเทปกาว แล้วก็ขูดนะครับ ขูดเอาดินสอขูด แล้วก็ไปติดกับ กระดาษที่อำเภอเขานะครับ แล้วก็เข้าคอมนะครับ หลังจากเราตรวจปืนเสร็จแล้วนะครับ ก็นำปืนกลับบ้านได้เลยนะครับ ก็คือ นำเอกสารก็คือใบที่เราได้จากร้านปืน แล้วก็นำปืนไปที่อำเภอไปตรวจปืนนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็คราวนี้ก็รออำเภอออกใบป.4 นะครับ ใบป.4 นี่ก็คือ เป็นใบที่ได้รับอนุญาตนะครับ แต่ไม่สามารถพกพาไปไหนได้นะครับ ใบที่พกพาได้ก็คือใบป.12 นะครับ ไม่ใช่ใบป.4 นะครับ ก็คือต้องใช้ระยะเวลารอประมาณสัก พักหนึ่งครับ แต่ก็ไม่นานมากนะครับ ประมาณไม่เกิน1 เดือนนะครับ พอ เราปืนไปตรวจแล้วก็รอไม่เกินประมาณ1 เดือนก็จะได้ใบนี้มานะครับ เขาเรียกว่า ใบป.4 นะครับ ใบป.4 ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือใบป .4 เราก็มีอาวุธ ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ จบขั้นตอนนะครับ ส่วนเราจะพกพาไปไหนเนี่ย มันจะต้องมีอีกใบนะครับเขาเรียกใบป .12 นะครับ ใบป .4 นี่ไม่สามารถพกพาได้นะครับ สามารถว่าเอาไว้เฝ้าทรัพย์สิน หรือว่าถ้าคุณลงใน ใบว่าเล่นกีฬาอาวุธปืนก็ได้นะครับ ก็คือถูกต้องตามกฎหมายสมมติ เราเอาปืนพกไปในรถเนี่ยครับ มันก็ผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าจากหนักก็จะเป็นเบานะครับ เพราะว่าเรามีใบป .4 แต่ว่าก็ยังผิดอยู่นะครับ ผิดกฎหมายอยู่นะครับ ทางที่ดีก็ไม่สมควรที่จะพกไปไหนนะครับเอาไว้เฝ้าบ้าน หรือถ้าพกไปก็ควรจะติดใบป .4 ไปด้วยนะครับ จากหนักจะเป็นเบานะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าจะไม่ถูกกฎหมายนะครับ ก็คือยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ สรุปก็ไม่มีอะไรครับ ได้ตัวปืนมา นำเอกสารจากร้านปืน ไปยื่นที่อำเภอพร้อมปืนไปตรวจปืน เสร็จแล้วเราก็จะได้ใบป .4 ก็จบแล้วครับ ขอบคุณครับ ช่องหลิวเต๋อกวงนะครับ ชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ